ถูกว่าตกอับ ต้องดิ้นรนประทังชีวิต ปัจจุบัน สน เดอะสตาร์ ชีวิตอับแสงแม้เป็นถึงแชมป์รายการดัง ใช้ชีวิตติดดินไม่ฟุ้งเฟ้อ หายหน้าหายตาไปนานสำหรับนักร้องชื่อดังอย่างสนธยา ชิตมณี หรือที่รู้จักสน เดอะสตาร์ ผู้ชนะเลิศการแข่งขันเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปีหนึ่ง ซึ่งนอกจากเจ้าตัวจะมีละครมีหนังเล่นบ้าง ร้องเพลงลูกทุ่งร้องกับโกไข่ ตอนนี้ก็เปิดร้านอาหารนั่งชิลพร้อมฟังเพลง ชื่อร้านนายสนลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่ง ซึ่งเจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อดังว่า งานเพลงยังทำครับ ไปอยู่เบื้องหลังบ้าง แต่ทุ่มเวลาไปทำร้านตัวเองมากกว่า ที่ร้านนายสนเดอะสตาร์แถวลาดพร้าวหนึ่งร้อยหนึ่ง ถามว่าขายดีไหม ขายดีครับ เน้นเพลงเก่าๆ เน้นลูกค้าผู้ใหญ่ บรรยากาศร้านของเราก็จะบ้านๆ แต่กระนั้นจะเห็นได้ว่าเหมือนหนุ่มสนเดอะสตาร์จะไม่ถูกผลักดันจากทางค่ายเหมือนกับนักร้องคนอื่น ในบ้านเดอะสตาร์เท่าไรนัก ทั้งๆที่เขามีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์แถมเสียงดีมาก แต่กลับถูกปล่อยนิ่งเฉย จนต้องดิ้นรนเองทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นงานเบื้องหลังหรืองานร้องเพลง ที่ตัวเองต้องร้องเองในร้านของตัวเอง และถ้าถามว่าผู้ชนะคนใดที่ไม่ถูกเลี้ยวแลเลย เชื่อว่าหลายคนต้องนึกถึงหนุ่มสนเป็นอันดับแรกๆเลยก็ว่าได้ อย่างไรก็ตาม สน เดอะสตาร์ มีผลงานภาพยนตร์เรื่อง มหาลัยเหมืองแร่ หลังจากมีประเด็นนี้ออกไป หนุ่มสนก็ได้ชี้แจงเรื่องนี้ไว้ว่า เป็นธรรมดาที่เวลาคนในสังคมไม่ได้เห็นหน้าคนในวงการบันเทิงนานๆ ก็จะมักคิดว่าต้องตกอับแน่ๆ อย่างเช่นหนุ่มสนเดอะสตาร์หรือสนสนธยาที่ห่างหายจากวงการไปพักใหญ่ ก็ปรากฏข่าวตกอับขึ้นมาทันที แถมยังแว่วๆมาว่าหมดสัญญากับทางต้นสังกัดอีก ก็ยิ่งตอกย้ำเรื่องดังกล่าวเข้าไปอีก ล่าสุดได้เจอหนุ่มสน ก็เลยปรี่เข้าไปถามทันทีว่าตกอับอย่างที่ปิดข่าวจริงๆหรือเปล่า แล้วทำไมถึงไม่ต่อสัญญากับทางค่ายดัง สนสนธยาเปิดเผยว่าเปิดร้านอาหารด้วย ทำหลายอย่าง ก็เลยไม่ได้ต่อสัญญาออกกันมาด้วยดี แกรมมี่ดูแลดีอยู่แล้ว และกลับมาใช้ชีวิตปกติ นี่ก็เตรียมจะทำงานเพลงอยู่ อยู่ที่ร้านอาหารก็เล่นเอง และขอบคุณข่าวที่บอกว่าเราตกอับด้วย เพราะบอกพิกัดร้านเราหมดเลย ก่อนหน้านี้ตนเพิ่งซื้อบ้านสี่ล้าน ซื้อผ่อนแต่เงินดาวก็หนักอยู่ ฝากบอกถึงเพจข่าวด้วยว่า นักร้องตกอับที่คุณมีบ้านสองหลังคอนโดสองห้อง ตนชีวิตแฮปปี้ เพราะตนไม่ได้ฟุ้งเฟ้อ รถที่ใช้ก็รถเก่า มีผ่อนบ้านอย่างเดียว บัตรเครดิตก็ไม่มี